เดี๋ยวเราจะมาลองใช้โปรแกรม Excel สำเร็จรูปนะครับ เพื่อการพยากรณ์การใช้พลังงานในระดับตำบล ก่อนอื่นให้ท่านเปิดไฟล์ Excel ชื่อนี้ครับ LEPS Forecast ท่านจะใช้เวลาโหลดประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโปรแกรมที่เป็น Excel ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลาโหลดนานสักพักหนึ่งนะครับ พอเปิดมาแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้ท่านเลือกคลิกที่นี่เพื่อเข้าสู่โปรแกรม หลังจากนั้นให้ท่านเลือกจังหวัดของท่านนะครับ อำเภอที่ใช้ในการทำแผนเอาอยู่อำเภออะไร ตำบล อยู่ตำบลอะไร ซึ่งพวกนี้ผมได้ทำการใส่ไว้ใน drop down list ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกรอกเอง จำนวนครัวเรือนนะครับ กรอกไปเลยว่ามีกี่ครัวเรือนนะครับ จำนวนหมู่บ้านก็เลือก drop down list ครับว่ามีกี่หมู่บ้าน ปีที่จัดทำแผนพลังงานท่านทำจัดท่านทำแผนพลังงานปีไหนใส่ปีนั้นนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมใช้ฐาน ข้อมูลเก่านะครับ เป็นฐานของปี ห้าหก ผมก็เลือกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ของท่านต้องเลือกเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ หลังจากนั้นกดถัดไป พอกดถัดไปแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ บางท่านมีบางท่านไม่มี ให้ทำการลบออกลบทิ้งไปนะครับ อย่าไปสนใจ ลบทิ้งนะครับ ลองมาดูข้อมูลที่ท่านจะต้องกรอก ให้กรอกเท่าที่มีนะครับ ข้อมูลทุกช่องให้กรอกเท่าที่มี ซึ่งข้อมูลที่ท่านจะต้องมีแน่ๆ อันดับที่หนึ่ง มาดูไปทีละช่องครับ จำนวนประชากรจังหวัด จำนวนประชากรจังหวัดท่านต้องมีแน่ๆ มีจนถึงปีณปัจจุบันก็คือปี หกสาม แต่ในกรณีนี้ท่านจะต้องกรอกข้อมูลพยากรณ์เข้าไปด้วยนะครับถามว่าข้อมูลพยากรณ์ประชากรเอามาจากไหน ให้ท่านเข้าไปที่ Google นะครับ Search คำนี้ครับ การคาดประมาณการประชากรของประเทศไทย พศ สองห้าห้าสาม ถึง สองห้าแปดสาม ฉบับปรับปรุง ต้องมีคำว่าฉบับปรับปรุงด้วยนะครับ พอท่านพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็เลือกที่อันแรก จะโผล่ขึ้นมาอันแรกเลยนะครับ รายงานการคาดประมาณการประชากรของประเทศไทยเห็นไหมครับ หลังจากนั้นท่านคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะเป็น e-document ท่านก็เปิดหน้าของจังหวัดท่านแล้วก็เอาข้อมูลในนี้มากรอกลงใน Excel เมื่อสักครู่นี้นะครับ หลังจากนั้นให้ท่านกรอกข้อมูลของประชากรตำบลนะครับ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น มีณปีปัจจุบันใส่ณปีปัจจุบัน มีย้อนหลัง ไปลึกเท่าไหร่ ใส่ให้ครบนะครับ อันที่สามท่านต้องมีแน่ๆอยู่แล้ว คือการใช้พลังงานจังหวัดนะครับ ก็ใส่ให้ครบนะครับ จนถึงปีล่าสุดเลยเท่าที่ท่านมีนะครับ อันที่สี่ที่ท่านต้องมีแน่ๆ คือการใช้พลังงานของตำบลนะครับ อย่างท่านทำปี หกสาม ท่านก็กรอกของปี หกสาม แค่เพียงปีเดียวก็เพียงพอนะครับ สังเกตหน่วยนะครับ สังเกตหน่วยนะครับ หน่วยเป็น ที โอ อี นะครับ ของจังหวัดหน่วยเป็น เค ที โอ อี นะครับ ของตำบลหน่วยเป็น ที โอ อี ดูหน่วยด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านมากรอก จี พี พี Growth ของประเทศนะครับ ในช่องนี้ จี พี พี Growth ของประเทศเนี่ยตั้งแต่ปี ห้าเก้า ลงไปนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าเก้า ลงไปเนี่ย ผมได้ทำการใส่ไว้ให้แล้วนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังเนาะ ใส่ไว้ให้แล้ว ทีนี้ตัวที่มันจะเปลี่ยนเนี่ย ก็คือตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ ปี หกสิบ ไปเรื่อยจนถึงปี แปดสิบ นะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบ ไปเรื่อยจนถึงปี แปดสิบ ให้ท่านทำการลบทิ้งและกรอกใหม่นะครับ ให้ท่านทำการลบทิ้งและกรอกใหม่ ถามว่าท่านจะเอาตัวเลขจากไหนมากรอก ให้ท่านไปโหลดแผน พี ดี พี มานะครับ แผน พี ดี พี ที่หน้า สิบเก้า แผน พี ดี พี ที่หน้า สิบเก้า นะครับ จะมีตัวเลขการพยากรณ์อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจในในระยะยาวนะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงปี แปดสิบ ให้ท่านนำตัวเลขชุดนี้มาใส่ ให้ท่านนำตัวเลขชุดนี้มาใส่นะครับ หลังจากนั้นที่ท่านต้องมีแน่ๆก็คือรายได้จังหวัดก็คือ จี พี พี จังหวัดนั่นเองนะครับ ใส่ให้ครบนะครับตั้งแต่ปี สี่หก นะครับ อย่างปีนี้ปี หกสาม รายได้จังหวัด จี พี พี จังหวัดที่ท่านจะสามารถหาได้เนี่ยไม่หกไม่สิ้นสุดแค่ หกหนึ่ง ก็ หกสอง ประมาณนั้น นะครับ ก็ให้ใส่เท่าที่มีนะครับ ถ้าจังหวัดไหนสิ้นสุดปี หกหนึ่ง ให้ใส่ปี หกหนึ่ง ถ้าจังหวัดไหนสิ้นสุดปี หกสอง ให้ใส่ปี หกสอง นะครับ หลังจากนั้นให้ท่านกรอก ตัวเลขนะครับ รายได้ตำบล รายได้ตำบลท่านต้องมีอยู่แล้วนะครับ ก็กรอกณปีนั้นๆนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมีข้อมูลอยู่หนึ่งชุด นะครับ เป็นของจังหวัดจังหวัดหนึ่งของตำบลตำบลหนึ่งฐานณปี ห้าหก ผมใช้ฐานปี ห้าหก นะ แต่ของท่านต้องเป็นฐานปี หกสาม นะครับ พอผมรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ผมจะกรอกลงในโปรแกรมได้แล้ว ก็สามารถทำการ Copy Page ได้เลย นะครับ ผมก็ Copy มาวางนะครับ ตั้งแต่ปี สี่หก เนาะ ส่วนตำบล นะครับ ก็ Copy มาวางได้เลย อันนี้เป็น เค ที โอ อี จังหวัดนะครับ หน่วยเป็น เค ที โอ อี นะครับ ส่วน ตำบล ของท่านนะครับ ดูหน่วยด้วยนะครับ หน่วยที่ผมใช้เป็น ที โอ อี นะครับ ที โอ อี หน่วยเป็น ที โอ อี นะครับ เพราะว่าเวลาท่านไปเก็บข้อมูลมาตำบลส่วนใหญ่หน่วยมันก็จะเป็นประมาณ ที โอ อี นะครับ บางบางตำบลอาจจะ สอง ที โอ อี สาม เอ่อ สอง เค ที โอ อี สาม เค ที โอ อี เปลี่ยนหน่วยเป็น ที โอ อี ด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ข้อมูล จี พี พี จังหวัด นะครับ จี พี พี จังหวัดเนี่ย อย่างตอนที่ผมทำครั้งนั้น ฐานผมใช้ฐานปี ห้าหก ใช่ไหมครับ แต่ว่า จี พี พี จังหวัดมีแค่ปี ห้าห้า ก็ไม่เป็นไรครับ ใส่เข้าไป สุดท้ายนะครับ ที่ท่านต้องมีแน่ๆ ก็คือ รายได้ตำบลนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ สังเกตหน่วยด้วยนะครับ รายได้จังหวัดหน่วยเป็นล้านบาทนะ รายได้ตำบลหน่วยเป็นบาทนะครับ รายได้จังหวัดหน่วยเป็นล้านบาท รายได้ตำบลหน่วยเป็นบาทนะครับ ไม่ต้องตกใจ หน่วยที่ผมใช้ถามว่าทำไมผมถึงต้องเป็นหน่วย เค ที โอ อี บ้าง เป็น ที โอ อี บ้างนะครับ เป็นล้านบาทบ้าง เป็นบาทบ้าง อันนี้ผมอำนวยความสะดวกให้กับ User ก็คือข้อมูลพวกนี้เนี่ย มันจะเป็นหน่วยที่เวลาท่านไปค้นหาเนี่ย ท่านต้องเจอแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าจังหวัด ถ้าการใช้พลังงานจังหวัดเนี่ย หน่วยเป็น เค ที โอ อี อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างในตำบลท่านที่ท่านไปเก็บข้อมูลมาประมวลผลออกมา มันส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วย ที โอ อี นะครับ น้อยตำบลมากๆที่จะเป็น เค ที โอ อี นะครับ ส่วนรายได้จังหวัดที่ท่านจะต้องไปหามาเนี่ย แน่นอนว่าหน่วยมันเป็นล้านบาทอยู่แล้ว ท่านก็ใส่เป็นล้านบาทไปเลย ส่วนตำบลท่านเก็บมาเป็นบาท ท่านก็ใส่เป็นบาทไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ user ส่วนใหญ่นะครับ หลังจากนั้นให้ท่านกดถัดไป พอกดถัดไปนะครับ พอกดถัดไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้แล้วมีกราฟให้ท่านเลือก สาม กราฟนะครับ จากคลิปที่สองนะครับ ผมบอกแล้วว่าจะใช้แค่ สาม สมการก็คือ exponential linear แล้วก็ logarithm นะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจว่า สาม กราฟนี้ท่านจะเลือกใช้อะไรมันขึ้นอยู่กับค่า r square อย่างที่ได้บอกไปแล้วเมื่อคลิปในคลิปที่สองนะครับ ค่า r square ท่านก็ดูพิจารณาดูว่าค่า r square อันไหนเข้าใกล้หนึ่งมากที่สุดนะครับ อย่าง สาม อันนี้ค่า r square ที่เข้าใกล้หนึ่งมากที่สุดก็คือ exponential นะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าท่านเลือกเอ่อเอ่อเลือกโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวทีละอันเดี๋ยวจะงงนะครับ สมมุติเราเลือก exponential นะครับ พอกดเลือก exponential ปุ๊บ มันก็จะมี dialog box ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ เขียนว่ากรุณากรอกค่าต่างๆของสมการลงในช่องว่าง สมการ exponential ท่านก็ดูว่ารูปแบบสมการ exponential ของท่านเนี่ย มันตรงกับอันไหนนะครับ อันที่หนึ่งหรืออันที่สอง ดูจากรูปแบบนี้แล้วมันตรงกับอันที่สอง เห็นไหมครับ ท่านก็ check box ที่นี่นะครับ หลังจากนั้นจากสีเทาๆมันกลายเป็นสีขาวๆให้ท่านกรอกค่าตัวเลขลงไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าสี่ e ยกกำลัง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง x ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่ง x มีอยู่แล้วไม่ต้องกรอกนะครับ กดตกลง พอกดตกลงปุ๊บ ท่านก็จะได้ ข้อมูล output ออกมาเป็นข้อมูลการพยากรณ์การใช้พลังงาน ในที่นี้ผมใช้เบสปี ห้าหก เห็นไหมครับ ผมก็จะมีข้อมูลการใช้พลังงานปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ยาวเรื่อยไปจนถึงปี เก้าสิบ เลย นะครับ ไม่ต้องตกใจว่ามันจะยาวแค่ไหนนะครับ ในระดับตำบลเนี่ยผมว่าพยากรณ์แค่ประมาณ ห้า ปีถึง สิบ ปีก็พอละนะครับ อย่างสมมุติว่า ปีปัจจุบันปี ห้าหก อันนี้ก็อำนวยความสะดวกให้ท่านอีกนะครับ ผ่านไป ห้า ปี อ่าก็คือปี หกหนึ่ง ท่านต้องการทำแผนปี หกหนึ่ง พอกดจาก ห้าหก มาจนถึงปี หกหนึ่ง เนี่ยนะครับ ท่านก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวเลขตัวนี้มันก็จะบอกเราว่าจากปี ห้าหก มาปี หกหนึ่ง เนี่ย การใช้พลังงานของตำบลเนี่ยโตขึ้นมา สี่สิบจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือท่านจะทำแผน สาม ปี นะครับ ในกรณีนี้ปีฐานมันปี ห้าหก ใช่ไหม ท่านทำแผน สาม ปีก็คือเป็นแผนปี ห้าเก้า ท่านก็จะรู้ว่าจาก ห้าหก มา ห้าเก้า เนี่ย อัตราการเติบโตการใช้พลังงานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผม ในโปรแกรมมันคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนกราฟที่ท่านจะเอาไปใช้ก็คือกราฟนี้ กราฟนี้คือกราฟที่ท่านจะเอาไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะใน report หรืออะไรก็ก็แล้วแต่มันก็จะเห็นว่าเทรนด์ตั้งแต่ปี สี่หก นะครับ มาจนถึง ปี แปดสิบ ปี เก้าสิบ เทรนด์มันเป็นยังไงนะครับ ไอ้ไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นเส้นตรงเนี่ย เพราะว่า ข้อมูลที่เรา final ก็คือประมาณปี แปดสิบ นะครับ หลังจากปี แปดสิบ เป็นต้นไป นะครับ มันก็จะเท่ากันหมด อันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมบังคับไว้ให้เท่ากันหมดนะครับ เท่ากันหมด จะเห็นว่า growth มันไม่มีเลยนะครับ เป็นบังคับไว้นะครับ เผื่อว่าโปรแกรมนี้อาจจะใช้ได้ยาวต่อไปในอนาคตไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อไว้จนถึงปี เก้าสิบ เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้โปรแกรม Excel LEPS Forecast นะครับ จบแล้ว